สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกับเป้ที่ที่เดิมนะคะ ที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สาขาระยองนะคะ ใครเข้ามาแล้วเนาะเป้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เป้หน่อยนะคะ ครั้งต่อไปนะคะ เป้จะได้เอารถสวยๆนะคะ มารีวิวให้คุณลูกค้าชมเนาะเดี๋ยวเป้ขอกดแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์มีคนเข้ามาไหมคะ วันนี้นะคะ เป้จะพาชมรถเก๋งนะคะ รถอีโคคาร์นะคะ ประหยัดสุดแสนสุดแสนจะประหยัดน้ำมันนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เบอร์โทรของเรานะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ เนาะ at sign S I N C H A I ตามด้วยเลขหนึ่งนะคะ หรือว่าจะติดต่อเป้โดยตรงเนาะ ศูนย์ แปด ห้า นะคะ หก หก หนึ่ง นะคะ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า นะ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง นะคะ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เนาะ มีอะไรก็โทรเข้ามาปรึกษาเป้ได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสเนาะ วันนี้นะคะเป้มีรถเก๋งพร้อมโปรโมชั่นนะคะมาฝากนะคะสำหรับโควิดรอบนี้นะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ก็ถล่มราคากันเลยนะคะ ตอนนี้ถล่มราคา สองร้อย คันเนาะ รถเข้าใหม่เรื่อยๆนะคะ ใครอยากได้รุ่นไหนหรือว่าตัวไหนเป็นพิเศษนะคะ แจ้งเราได้เลยนะคะ สาขาชลบุรีระยองนะคะ ใครอยู่โซนนี้นะคะ ก็แวะเข้ามาชมรถได้นะคะ ที่มาบยางพรนะคะ เต็นท์เราตั้งอยู่ข้างวัดมาบยางพรเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มีคนเข้ามาดูไหมคะ มีคนเข้ามาดูสองคน ใครเข้ามาแล้วเป้ฝากกดแชร์หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรดีๆของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะป้าเดี๋ยวไปดูรถคันแรกกันนะคะ คันแรกนะคะจะเป็นนิสสันมาร์ชนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้นิสสันมาร์ชปี สองพันสิบเจ็ด ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ เป็นตัว E นะคะสำหรับนิสสันมาร์ชตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ manual นะไอเกียร์ automatic นะคะสำหรับนิสสันมาร์ชตัวนี้นะ มาพร้อมกับเกียร์ automatic นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเนาะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ ภายในของเขานะคะก็จะเบรก เอ บี เอส นะคะ แอร์แบ็กคู่หน้า สอง ใบเนาะ แล้วก็จะวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าแนวสปอร์ตเนาะ ระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะสำหรับนิสสันมาร์ชปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดห เก้าพันเก้าร้อย นะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ใครอยากได้รูปถ่ายเพิ่มเติมหรือว่า วิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์ slash ด้วยจังหวัดที่ท่านอยู่ได้เลยเนาะหรือว่าทักเพจที่เป้ไลฟ์อยู่ได้เลยนะคะ โอเคไปดูคันต่อไปนะคะ คันต่อไปก็จะเป็นอีโคคาร์เหมือนกันนะคะ เป็น Mitsubishi Attrage นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันเนาะ Attrage สีขาวปี สองพันสิบเจ็ด เป็นหน้า Minor Change แล้วนะคะ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เนาะปี สองพันสิบเจ็ด ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นตัว จี แอล เอส นะคะ ภายในของเขานะคะก็จะประกอบด้วย
ฝั่งนี้ก็ได้ไม่เป็น มันไม่ค่อยได้ยิน
ภายในของเขานะคะ พวงมาลัยนะคะ multifunction เนาะพวงมาลัย multifunction เบรก เอ บี เอส แอร์แบ็กคู่หน้านะคะสองใบมีหน้าจอนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์ manual ไอเกียร์ automatic นะคะ เบาะหนังทั้งไอเบาะผ้าทั้งคันนะคะ ระบบไฟฟ้ารอบตัวคันนะคะ ตัวนี้สำหรับ Mitsubishi Attrage นะคะ ปี สองพัน ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนาะเครดิตดีจัดฟรีดาวได้นะคะ ตัวนี้ไปไปดูคันต่อไปนะคะ คันต่อไปก็จะเป็นโฉม โฉมโตโยต้าบ้างเนาะจะเป็นโตโยต้าอันติสนะคะ ปี สองพันสิบ เนาะตัวนี้ใครที่หารถผ่อนสบายนะคะ เป้แนะนำตัวนี้เลยนะคะโตโยต้าอันติสปี สองพันสิบ นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เนาะสำหรับอันติสตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะล้อแม็กอลลอยนะคะ จากศูนย์จากโรงงานนะคะ ตัวนี้ใครอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็แจ้งเราได้เลยเนาะ คันนี้จะมาพร้อมกับเบาะหนังทั้งคันนะคะ เบาะหนังรอบคันนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะคะ สามารถใช้งานได้ปกติเนาะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแก๊ส แอล พี จี นะคะ สามารถใช้งานได้สองระบบเนาะ ใช้ได้ทั้งน้ำมันแล้วก็แก๊สนะคะสำหรับอันติสตัวนี้เนาะ ภายในของเขาก็จะเป็นสี two-tone นะคะ คอนโซลหน้านะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะสำหรับอันติสตัวนี้เนาะ ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ใครอยากได้สามคันที่เป้ไลฟ์นะคะ แคปรูปแคปหน้าจอได้เลยนะคะ เป้อาจจะไลฟ์เร็วไปหน่อยเนาะ
แต่ข้างในตรงนี้
นะคะสำหรับ วันนี้นะคะ เป้มีรถเก๋งมานำเสนอสามคันนะคะ นะคะสำหรับวันนี้เป้มีรถเก๋งมานำเสนอสามคันนะคะใครอยากได้คันไหนเพิ่มเติมหรือว่าอยากได้รุ่นไหนเพิ่มเติมที่เป้ไม่ได้ไลฟ์นะคะก็คอมเมนต์หรือว่าทักเพจได้เลยนะคะตอนนี้สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะมีรถให้เลือกมากมายนะคะมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่คุณลูกค้าอยากได้เลยนะคะใครอยากได้รุ่นไหนทักเพจได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะคะก็ออกได้นะเรามีไฟแนนซ์รองรับมากกว่าสิบสถาบันนะคะหรือว่าไม่สะดวกมาดูรถไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์นะคะเรามีส่งรถถึงหน้าบ้านท่านแล้วก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะคะใครอยากจองผ่านออนไลน์นะคะไว้ใจเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์เนาะวันนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่เป้จะจบไลฟ์เดี๋ยวขอฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะคะเบอร์โทรนะคะศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ดนะคะศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ดนะคะหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ เนาะ S I S I N C H A I ตามด้วยเลขหนึ่งนะคะหรือว่าจะติดต่อเป้โดยตรงนะคะศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้านะคะศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่งนะคะเจ็ด เจ็ด เก้า เก้าเนาะมีอะไรก็โทรเข้ามาปรึกษาเราก่อนนะคะช่วยทุกคันนะคะดันทุกเคสแน่นอนนะคะเคสไหนที่เราช่วยได้เราช่วยเต็มที่อยู่แล้วนะคะลูกค้ามาสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะวันนี้เป้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวรอบหน้าจะนำรถสวยๆมาให้ดูอีกนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย